สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจ Bravo Trade Academy ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับโค้ชฟิล์มในมุมมองทองคำวันนี้ค่ะ วันนี้วันศุกร์นะคะที่ 18 สิงหาคมค่ะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่ทองคำนะคะ ได้ปรับตัวลงมาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ หลายสัปดาห์แล้วนะคะ ที่ลงทุกวันนะคะ บอกเลยว่าแทบจะทำ new low ทุกวันเลยนะคะ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยน้องทองนะคะ ได้ทำลาย demand ของเราไปแล้วด้วยนะคะ ยังไงต่อดีนะคะ ไม่เด้งสักทีเลยนะคะ ทองคำวันนี้แน่นอนหน้าเทรด sell ได้เปรียบอยู่นะคะ เราจะเทรด sell ตรงไหนกันดี รวมถึงถ้าเกิดว่าเราอยากจะ buy เนี่ยหลุด demand แรกไปแล้ว demand ถัดไปอยู่ตรงไหนนะคะ เดี๋ยวฟิล์มจะพาทุกคนไปดูกันค่ะ เอาละค่ะทุกคนมาเริ่มจาก time frame week กันก่อนเลยดีกว่านะคะ เพราะว่าเนี่ยอย่างที่ฟิล์มเคยพาดูใช่ไหมคะว่าตรงนี้มันเป็น demand week นะคะ แต่ล่าสุดก็คือน้องแทงทะลุลงมาได้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็คือตีลงได้แล้วใน time frame week นะคะ แต่อย่าพึ่งค่ะนะคะ เพราะว่าตอนนี้ยังมี demand อีกอันนึงนะคะ ที่บอกว่า demand เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็น demand ที่ส่งราคาขึ้นไปทำ all time high ได้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นจุดนี้มีนัยยะมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าราคาลงมาแน่นอนค่ะ เราจะหาจังหวะในการเทรด buy โอเคไหมคะ ซึ่งราคาเนี่ยจะอยู่แถวๆตั้งแต่ 1840 นะคะ ลงไปนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะคะ ไม่รู้ว่าจะลงมาถึงสัปดาห์ไหนเนาะเอาตอนนี้ก่อนละกันนะคะ หน้าเทรด sell ได้เปรียบค่ะ มาดูใน time frame day กันนะคะ แน่นอน time frame day ก็เป็นเทรนขาลงนะคะ โอ้โห ลงอย่างต่อเนื่องนะคะ มานานมากๆนะคะ แล้วก็สัปดาห์นี้เองนะคะ ก็คือลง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 ทุกวันจริง ๆนะคะ แล้วก็เนี่ยอย่างที่พาดูนะคะ ว่าล่าสุดก็คือทะลุ demand นี้ลงไปได้แล้วนะคะ demand ถัดไปอยู่ตรงไหนนะคะ มองซ้ายมือเลยค่ะ นี่เลย demand นี้เลยนะคะ ที่มีโอกาสที่ราคาจะลงถึงได้นั่นเองนะคะ ซึ่งราคาเนี่ยอยู่แถวแถว1880 นะคะ จนถึง 1870 นั่นเอง โอเค เราตีไว้ก่อนนะคะ ถ้าลงมาใน demand นี้ แล้วมีสัญญาณ confirm การกลับตัวต่างๆนะคะ เราจะเทรด buy แต่อย่าลืมทดไว้ในใจเสมอนะคะ ว่าการ buy ตอนนี้เป็นการเทรดสวนเทรนเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องมีการลดความเสี่ยงหรือรอ confirm ให้มั่นใจจริงๆนะคะ แล้วก็เก็บกำไรสั้นๆก่อนนั่นเองค่ะสำหรับหน้าเทรด buy เนาะทีนี้สำหรับหน้าเทรด sell นะคะ ถ้าเกิดว่าเราดูใน time frame day เนี่ยโอ้โห supply เยอะมากเลยนะคะ แล้วก็แนวต้านที่เรามองเห็นตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นต้านนี้นะคะ ที่ราคา 1920 นั่นเองนะคะ ถ้าราคาลงมานะคะ ก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อเหมือนเดิมนะคะ ทีนี้แผนวันนี้ค่ะ มาดูใน time frame 4 ชั่วโมงกันดีกว่านะคะ โอ้โห เป็นไงทุกคน strong trend มากๆนะคะ เด้งลง เด้งลง เด้งลงทำ new low เรื่อยๆ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็swing high ล่าสุดที่เขาสร้างไว้นะคะ เมื่อวานก็คือตรงนี้ 1903 ค่ะทุกคน หมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าเกิดว่าราคาเด้งขึ้นมานะคะ แล้วยังไม่สามารถที่จะชนะ 1903 ขึ้นไปได้ ก็ยังมีโอกาสที่ราคาเนี่ยจะปรับตัวลงต่อ และลงทำ new low ด้วยนะคะ ตามเทรนด์เดิมของมันนั่นเองนะคะ มีโอกาสที่จะเป็นแบบนี้เนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราหา sell กันนะคะ แล้วก็จุดนี้เป็นจุดสำคัญนะคะ รวมถึง supply ตรงนี้ด้วยนะคะ ก็เป็น supply ที่สำคัญเช่นเดียวกัน บางทีนะทุกคนอ่ะเล่าให้ทุกคนฟัง บางทีมันทะลุนะคะ มันทะลุชนะ swing high ก่อนหน้ามาได้นะ แต่ไม่สามารถทะลุ supply ก็มีบางกรณีเหมือนกันที่เฮ้ยราคาก็ลงทำ new low ต่อแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นจังหวะกลับตัวแบบนี้นะคะ ยังไงเนี่ยเราก็ยังคงมองหน้าเทรด sell ได้เปรียบอยู่เช่นเคยนะคะ ถ้าจะเอาให้ชัวร์เนี่ยนอกจากทำลายชนะ swing high ก่อนหน้าได้แล้วเนี่ยต้องทำลาย supply ให้ได้ด้วยอ่ะเปลี่ยนสีนิดนึง ต้องทำลาย supply ให้ได้ด้วยเพื่อ confirm ว่าเฮ้ยมีแรงซื้อจริงๆ นอกจากชนะ high แล้วทำลาย supply ด้วยนะเว้ยอะไรแบบเนี้ยนะคะ ถึงจะอ่ะเดี๋ยวค่อยย่อ buy กันค่อยว่ากันไปนะคะโอเคนะ แต่ตอนนี้ยังไม่เกิดขึ้นนะคะ ให้เล่าให้ฟังเฉยๆว่าถ้ามันเกิดขึ้นเราควรจะทำยังไงต่อนะคะ ทีนี้เรามาหาจุด sell กันนะคะ ก็ตรงนี้แหละทุกคนนะคะ ราคาเนี่ยกำลังเดินทางมาถึง supply แล้ว จุดนี้นะคะ imbalance ก็แข็งแรงใหญ่ยาวเนื้อแน่นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรากำลังจะหา sell กันนะคะ ซึ่งฟิล์มมีแผน sell ให้กับทุกคนในห้องคอนเฟิร์มสัญญาณเทรด Telegram แล้วใช่ไหมคะ ที่ราคา 1896 นั่นเองนะคะ 1896 อยู่แถวๆนี้อ่ะ จึ๊บๆนะคะ รอเทรด sell อยู่ตรงนี้เลยนะคะ อีกนิดนึงนะคะ ราคาจะขึ้นถึงแล้วนะคะ ก็ sell ลงไปนะคะ มาดู time frame day เอ้ย time frame 1ชั่วโมงกันบ้างนะคะ เราจะได้เห็นโซนที่ละเอียดมากขึ้น เมื่อกี้เราตีจาก 4 ชั่วโมงใช่ไหมตรงนี้มันใหญ่มากเลย พิมพ์ลบก่อนนะคะ พอเราดู 1 ชั่วโมงเนี่ย เราจะสามารถเห็นโซนได้ละเอียดมากขึ้นใช่ไหมคะ ก็จะมีตรงนี้ที่เป็น drop base drop นะคะ แล้วก็จะมีโซนบนชุบตรงนี้นะคะที่เป็น rally base drop เนี่ยเราสามารถที่จะหา sell ได้ทั้ง 2 โซนเลยนะคะ เพียงแต่ว่าแผนแรกเนี่ยอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็วาง SL ไว้นะคะ ถ้าเกิดว่าแผนแรกโดน SL ไป เราค่อยกดเข้าเทรดใหม่ ถ้าเกิดว่าราคายังอยู่ใน supply นี้ โอเคไหมคะฟิล์มจะแบ่งเป็น 2 แผน เพราะว่า SL มันไกลมาก ถ้าเกิดว่าเราวาง 1896 เนี่ย แล้วเราไป SL ข้างบนนู้นเลยเนี่ย SL อาจจะเป็นพันจุดได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็แบ่งเป็น 2 แผนดีกว่านะคะ แต่ให้ทุกคนรู้ไว้ก่อนนะคะว่าเออเรายังคง sell อยู่นะคะ ต่อให้แผนแรก supply แรกเนี่ยจะแพ้ไปนะคะโอเคนะคะ ก็จะเป็นตามนี้นะคะสำหรับการเทรด sell รวมถึงนะคะนอกจากจะมี drop base drop มี rally base drop แล้วเนี่ย ทุกคนเห็น pattern นี้ไหมคะ นี่นะคะ pattern เพื่อนรัก pattern แฟนสุดที่รักของเรานั่นเองนะคะ ก็คือให้ยกให้เป็นแฟนเลยนะคะ เพราะว่าเออเนี่ยช่วยเราได้เยอะมากๆนะคะ แล้วก็โอ้โห น่ารักสุดๆเลยนะคะ มาทีไรนี่ก็คือ action แบบเป๊ะเวอร์จริงๆนะคะ นั่นก็คือ pattern QM นั่นเองนะคะ นี่เลยนะคะ ก็จะโซนอยู่ตรงนี้นะคะ เห็นไหมมันก็จะครอบก้ำกึ่งกันระหว่าง supply 2โซนใช่ไหมคะ ก็คือแถวนี้แหละทุกคนเราจะเทรด sell นะคะ แล้วก็อาจจะแบ่งเป็น 2 แผนตามที่ฟิล์มบอกก็ได้นะคะ จุดแรกคือ 1896 นะ เรารอกันอยู่ตรงนี้นะคะ และนะคะ ถ้าเกิดว่าราคาสมมุตินะ ราคาขึ้นมาแบบนี้ เกี่ยวออเดอร์เราปุ๊บ เทลงแบบนี้ปั๊บนะคะทำ low ต่ำกว่า low ก่อนหน้า เราก็จะได้แผนถัดไปเพิ่มเห็นไหมคะ ก็จะเป็น QM sell เพิ่มอีกนะคะ ก็สามารถที่จะเทรด sell ต่อได้ นะคะ ยาวๆนะคะ ทุกคนยาวๆเลยนะ ก็จะเป็นภาพแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่า มโนอีกกรณีหนึ่งถ้าเกิดว่าราคาไม่ขึ้นมานะคะฮึบฮึบแค่นี้แล้วก็ drop เลยอ่ะจะต้องทำลักษณะเป็น drop base drop แบบนี้นะคะ อย่างนี้นะ เราถึงจะ sell ได้ โอเคไหมคะ ถึงจะรอให้ราคาเนี่ยเด้งขึ้นมาหาโซนใหม่ โซน supply ใหม่ที่คือเขาเพิ่งสร้างนะคะ แล้วก็ sell ลงไปต่อ นั่นเองนะคะ ทุกคนก็จะเป็นภาพประมาณนี้ หรือถ้าเกิดว่าราคาเข้ามาในโซนเมื่อกี้พูดแล้วนะคะ แผนนี้เห็นไหมก็คือถ้าเกิดว่ามาถึงปุ๊บทำ QM sell อย่างเงี้ยก็ sell ต่อได้เลยนะคะ ก็จะเป็นภาพประมาณนี้ สรุปวันนี้ก็คือ pattern หรือเทคนิคอะไรก็ตามที่ทำให้คุณสามารถ sell ได้ sell ค่ะนะคะ จะยอมแพ้ก็ต่อเมื่อราคาเนี่ยชนะ swing high ก่อนหน้า หรือว่าชนะ supply ด้านบนขึ้นไปนะคะ ค่อยเปลี่ยนหน้าเทรดแต่ถ้ายังไม่เกิดขึ้นนะคะ เราก็จะยังคงเทรด sell กันอยู่เป็นหลักนั่นเองนะคะ ส่วนแผน buy นะคะ กลางทางแถวนี้นะคะ ยังไม่มีอะไรให้ buy เลยค่ะทุกคน แนะนำให้รอด้านล่างเลยนะคะ demand ด้านล่างเลยก็ตั้งแต่ 1883 ลงไปนั่นเองนะคะ แล้วก็การเทรด buy เนี่ยสวนเทรนนะ อย่าลืมนะคะระมัดระวังกันให้ดีด้วยค่ะ โอเคค่ะ แล้วนี่ก็เป็นแผนเทรดทองง่ายๆนะคะ ในวันนี้นะคะ ก็ขอให้วันศุกร์นี้นะคะ เป็นวันศุกร์หรรษาของทุกคนนะคะกำไรกันมาทุกวันแล้วนะคะ วันสุดท้ายเนี่ยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ เก็บกำไรให้ดีนะคะ เพราะว่าหลายๆคนเนาะเทรดแบบจันทร์ถึงพฤหัสเนี่ยอู้กำไรหมดเลยนะคะ พอวันศุกร์ปุ๊บความมั่นใจมันมา มันแบบอุ้ย ฉัน win มาตลอดเลยนะคะ วันศุกร์นี้ฉันขอแบบ over lot สักหน่อยอะไรเงี้ยสรุปเป็นไงคะอาจจะแพ้ก็ได้ถูกต้องไหมไม่มีอะไรแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นการ MM แล้วก็ mindset ที่ดีเนี่ยก็จะช่วยทุกคนได้ทำให้พอร์ตโตอย่างยั่งยืนนะคะ เพราะฉะนั้นวินัยสำคัญมากๆนะคะทำยังไงมาทำยังไงมาแล้วสำเร็จทำยังไงมาแล้วพอร์ตโตทำแบบนั้นนะคะ อะไรที่เราทำแล้วมันไม่เคยสำเร็จสักทีเลย หรือทำแล้วพอร์ตมีแต่ติดลบติดลบ ไม่ว่าจะเป็นการกระโดดเข้ากลางทาง การไม่มีเทคนิครองรับ การเลื่อน SL หนี การไม่เก็บกำไรอะไรต่างๆ พวกเนี้ยพฤติกรรมหรือนิสัยอะไรที่เราทำแล้ว มันไม่ส่งผลดีกับเราอะเราต้องมารีวิวตัวเองว่าเรามีพฤติกรรมพวกนั้นหรือเปล่า และลดละเลิกพฤติกรรมเหล่านั้นโอเคไหมคะไม่มีใครค่ะที่จะได้ผลลัพธ์ใหม่ๆจากการกระทำเดิมๆโอเคไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราอยากได้ผลลัพธ์ใหม่ เราต้องมีการกระทำใหม่โอเคไหมคะอะไรที่มันจะส่งเสริมให้เราประสบความสำเร็จ เราเลือกพฤติกรรมเหล่านั้นโอเคนะทุกคนก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็หลาย ๆ สัมมนานะคะของ Bravo ที่เป็นสัมมนาฟรีที่สอนเรื่องเทคนิคต่างๆนะคะมีเยอะมากเลยนะคะ ใครสนใจสัมมนาไหนนะคะ ก็สามารถที่จะทักแอดมินไปได้นะคะ เพื่อสอบถามว่าตอนนี้ Bravo มีสัมมนาอะไรบ้าง สนใจเรื่องไหนเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยนะคะ น้องจะได้แนะนำให้เนาะรวมถึงกิจกรรมของเรานะคะ The Bravo Trader Thailand นะคะซีซั่น2นะคะทุกคนเป็นกิจกรรมแข่งเทรดนะคะ อยากให้ทุกคนเข้าร่วมมากๆเลย เพราะว่ามันไม่เสียค่าใช้จ่ายอะ่ะแล้วก็เหมือนเป็นการให้ตัวเองเนี่ยก้าวออกจาก comfort zone นะคะ มาแบบว่าเฮ้ยมาแข่งเทรด มาลองวางกลยุทธ์ดูซิมาแบบพัฒนาตัวเองให้เต็มที่เลยเพราะพอมันเริ่มมีการแข่งขันใช่ไหมคะ เราก็จะต้องแบบพัฒนาตัวเองเต็มที่อย่างเงี้ยค่ะ push ตัวเองนิดนึงนะคะทำให้เราเนี่ยเก่งขึ้น มากๆกว่าเดิมนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ฝากทุกคนไว้เท่านี้ละกันนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ก็ดีนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปดีๆของเราค่ะสำหรับวันนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนแล้วนะคะ ขอให้สุขหรรษานอนหลับฝันดี TP จุกๆนะคะ สวัสดีค่ะ
ฝากถอนเงินง่ายครับในแอปพลิเคชันเลย
มีการแจ้งเตือนปฏิทินอีเวนต์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในตลาด
แอปเนี่ยจะคำนวณตัว SL และ TP มาให้ผมเป็นจำนวนเงินให้ได้นะครับ
ติดต่อ support ที่เป็นคนไทยนะคะ ได้ภายในแอปเลย
ผลิตภัณฑ์ของ XTB มีให้เลือกมากกว่า 2,100 ชนิด
สำหรับเต้ยที่เทรดมามากกว่า 8 ปี บอกเลยว่าต้อง XTB เท่านั้นค่ะ